อันนี้มาแล้วก็ กิ่งกาชาดแล้วก็ ท่าน สภาวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราด้วย
ครับ
พร้อมทั้งคณะแล้วก็ท่านวัฒนธรรมอำเภอลับแล
ครับ
นะครับท่านก็มาด้วยเนาะ
ครับครับ ท่าน ผู้ใหญ่น้อยครับ
ครับผม
ปีนี้ ทุ่งยางของเรา โชคดีเหลือเกิน
โชคดีครับโชคดี
ครับโชคดีเหลือเกินนับว่าเป็น
นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งของเราชาวทุ่งยั้ง
นิมิตใหม่ที่ดี ครับที่ท่านพ่อเมือง ที่ท่านพ่อเมืองคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ ท่านพ่อเมืองนั่นแหละเนาะเป็นท่านพ่อเมืองในเมืองอุตรดิตถ์
ครับ ครับท่านให้เกียรติชาวทุ่งยั้ง
ครับ
นะครับท่านให้เกียรติชาวทุ่งยั้งมาร่วมกันสรงน้ำพระ นะพวกเราพอสรงน้ำพระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับไปนั่งที่ก่อน
ครับกลับไปนั่งที่ก่อนนะ
นะต้องรับพรรับอะไรก่อนนะครับ
ไว้รับพรพระคุณเจ้าก่อนเดี๋ยวเราก็จะได้เข้ากิจกรรมต่อไป
ครับ
ก็คือการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
ครับ
ครับผม
อ่า
ตอนนี้ผู้ที่นำปู่ย่าตายายนำพ่อนำแม่มาก็ พามาได้เลย
ครับ อ่าวันนี้ปีนี้นะครับก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้รับเกียรติจาก
พิเศษยังไงฮะ
นี่คือท่านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์
อ๋อ
คุณโดย นายกชัยศิริ
ครับ
สุภรักษ์จินดา
อ๋ออ๋อ
ได้มอบของขวัญมาให้จำนวนหนึ่งร้อยชิ้น
หนึ่งร้อยชิ้นเป็นของขวัญมอบมาเลย
ครับ มอบให้กับผู้สูงอายุ
มอบให้ผู้สูงอายุวันนี้
วันนี้เก่งจะมาเนี่ยกลัวจะไม่หมดแย่เลยเนี่ย
อ๋อกลัวจะไม่หมดแย่เดี๋ยวถ้าหากมาเกินร้อยชิ้นล่ะ
<laughs> เลย เอามันมีเราก็มีอย่างอื่นให้อ่าครับ
อ๋อเรามีอย่างอื่นให้นะครับอ่าไม่ต้องกลัวถ้ามาเกินร้อยเราก็มีของให้นะครับเราก็มีของให้อยู่แล้ว
ครับ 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 โดยการประสานงานของท่านสจเขต คุณบังเอิญ
อ๋อประสานงานของคุณบังเอิญเพ่งเปลี่ยน
ขอ ขอให้ครับ
นะครับขอให้
มาบอกวัฒนธรรมทุกยังมาบอกผมผมบอกว่า
เนาะ
ทำในนามวัฒนธรรมได้ไหมเขาบอกว่าได้ไม่เป็นไรทำไปก็ให้มา
อ่าได้ได้นะครับ
เราขอมาให้ทุกวัดเลยนะในตำบลทุ่งยั้งครับผม
ทุกวัดเลย อ๋อต้องขอขอบคุณนะครับคุณบังเอิญเพ่งเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
เอ่อก็กราบ
เอ็มเอ็มปิดเสียงหน่อย
กราบนมัสการครับท่านเจ้าอาวาส แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวทุ่งยั้งทุกท่านนะครับ ก็ทุ่งยั้งนี่ก็มา เกือบทุกปีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะมีงานชุมชนคุณธรรมหรือ เอ่อเป็นแรงเชียร์ที่ส่ง ส่งทุ่งยั้งเข้าประกวดเป็นชุมชนคุณธรรมระดับประเทศตอนนี้ก็รอรอผลอยู่ นะก็เนื่องในวันสงกรานต์นะครับเนื่องในวันสงกรานต์ คำ คำว่าสงกรานต์คือความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเรามา ทำบุญนะครับแล้วก็สรงน้ำพระ เพื่อความก้าวหน้าในชีวิตนะครับในการนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แล้วสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อันนี้ท่านผู้ว่าก็จะไปมีงานต่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และขอขอบคุณนะครับวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ ทั้งคณะของท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณบรรณโอกาสนี้ ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะทุกท่านทุกคนนะที่จะส่งน้ำพระสงฆ์นะก็ขอเรียนเชิญได้เลย เดี๋ยววันนี้วันนี้จะมีทางคณะ ผู้บริหาร ว่าที่นะครับว่าที่ก่อน นะว่าที่ก่อนไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเรามาเปิดตัวเปิดตัวนะไม่เป็นไรเขาเปิดตัวทุกคณะทุกกลุ่ม เมื่อเช้าบอกให้มากันเช้าเช้าคนเต็มศาลาไม่มากัน นะเขามาแซงคิวมาแล้ว นะวันนี้เราเปิดตรงนี้แหละ นะครับเปิดตรงนี้แหละ เสร็จแล้วก็เข้ามาเลยนะครับทั้งคณะเลย นะทั้งคณะเลย นะก็จะมีกลุ่มกลุ่มนี้นะครับก็จะมาเปิดตัว ในการ ว่าที่ว่าที่นายกและก็ว่าที่สมาชิกนะครับ ถ้าไม่เปิดตัวก็ยังไม่รู้ก็หรอกนะ ใครบ้างใครบ้าง
อ่ะตอนนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสิริวัฒน์บุภาเจริญนะครับซึ่งท่านให้เกียรติแล้วก็ ปีนี้นะครับพวกเราโชคดี นะโชคดีก็คือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ ร่วมกันสรงน้ำพระนะพอดีท่านมีภารกิจหลายอย่างจะไปเยี่ยมหลายๆสถานที่ให้ได้มากที่สุด
อ๋อ เยี่ยมหลายๆสถานที่
ครับ เมื่อกี้ก็ไปวัดพระแท่นมา
อ๋ออ๋อ
อ่าเมื่อเช้าก็ไปบอกไปตลอดเลยวันนี้
ไปตลอด
ครับ
อ่าก็วันนี้เป็นวันใหญ่อยู่แล้ว
อ่า
เป็นวันพญาวัน
พวกเราโชคดีนะทุกอย่างก็
ที่โชคโชคดีนะครับอันนี้ก็
จ้ะ
เป็นอันว่าพญาเหยียบเมืองบ้านเรา
อ่าเขาว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเนี่ยนะ
นะ อ่าพญาเหยียบเมือง
แสดงว่าเราเนี่ยจะพบแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมซื้อหวยกันนะ
ก็อย่าง
อย่าลืมซื้อหวย
อย่างปีนี้นางสงกรานต์เขาใจดี
ครับ
นะครับบอกว่าประชาชนจะมีแต่ความสุข
ความเจริญ
และความเจริญ
ครับ
นะครับข้าวปลาธัญญาหารนี่ดี
ครับ
นะดีแน่นอน
ครับ
เพราะนางสงกรานต์นั้น ประทับ นอน
ครับ
นอนมาที่บนหลังครุฑ
ครับ
นะครับนอนมาที่บนหลังครุฑ
ครับ
เขาบอกว่า หัตถ์ขวาทรงจักร และพระหัตถ์ซ้ายทรงสัง
โอ้
ทรงสัง
นั่นหมายถึงสงสังนี่มันเป็นความโชคดีนะ
ถ้าเป็นโชคดี
อ่าเป็นความโชคดีก็นางสงกรานต์ สังเกตดูไหม มักจะมีอาวุธ ครับผมอ่ะผู้ใหญ่น้อยครับ
ครับผม
มองแล้ว มาแค่นี้เราก็ถือว่าชื่นใจแล้วนะ
มาแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจแล้วนะครับชาวทุ่งยางของเราไม่ทิ้งกัน
นะ ก็ถือว่าพี่น้องได้มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ
ครับ
นะครับ
ครับ วันนี้โดยเฉพาะวันนี้ปีนี้เนี่ยเราโชคดีหลายอย่าง เมื่อเช้าเราตักบาตรทำบุญ ก็มีการทอดพระป่า
ครับผม
พระป่าก็ได้ตั้งเท่าไหร่
โอ้สามแสนหน่อยๆ
เออสามแสนกว่าบาท
อ่าผ้าป่าเมื่อเช้านะ
ถือว่าถือว่ามากพอสมควรนะ
ถือว่ามากพอสมควร
เออบางวัดบางวัดทอดกฐินยังไม่ได้เท่านี้เลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> เออ
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้ว
อันนี้มิตรหมายที่ดีแล้ว
เพราะว่านางสงกรานต์เขาใจดี
ครับ
อยากให้พี่น้อง อยู่ดีกินดีแล้วก็ร่ำรวย
อ่า ครับพอตอนบ่ายมาอีก
พอตอนบ่าย
เราก็แจงอีก
แจ้งอีกนะครับเป็นการ
โอ้โห ซึ่งซึ่งงานแจงผู้ใหญ่น้อยว่าไงนะถ้าวัด
โอเป็นงานใหญ่
เอองานใหญ่
นะครับแจงกระดูก
อ่า ถ้าไม่ใช้ไม่ว่านี่ไม่ใช้ไม่ว่านี่วัดจัดไม่ได้
แต่เป็นแจงใหญ่นะ จัดไม่ได้
โอ้
ถ้าไม่มีบุคลากรแล้วก็ไม่มีเรียกว่าปัจจัย
ทุนอะ อ่าปัจจัยอะเนาะ
ปัจจัยนั่นแหละสำคัญ
ก็แค่โอ้โหก็แค่พระสามรูปก็มาเท่าไปเท่าไหร่แล้วแล้ว
พระสามรูปก็หมื่นกว่าแล้ว
เออแล้วก็พระนั่นอีก
นะครับ พระมหานาคอีก
มหานาคอีกห้าลูก
ห้ารูป
พระอันดับอีก
พระอันดับอีกยี่สิบห้ารูป
อ๋อพระไตรอีก
พระไตรอีกกี่กี่ชุดล่ะคราวนี้ก็เยอะแปดชุด
อ๋อ แปดชุดอ๋อ
นะครับ
คิดคิดเป็นเงินแล้วหลายหมื่นบาท
ครับหลายหมื่นบาทอาจจะเข้าแสนก็ได้
ครับผม เออ
เพราะว่าในการจัดแจงเนี่ยในการแจงกระดูกแจงทำบุญอย่างนี้
ครับ ครับ
คนสมัยใหม่เนี่ยลืมไปแล้ว
บางคนไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยเขาแจงยังไงแจงอะไร
อ่า ถามว่าเอ๊ะเขาแจงกันทำไมกันเล่าว่างั้น
อ่า
เออเออเออเอา
แจงคือมาจากไหนเนี่ยแจงอ่ะก็ว่าอย่างนั้น
เอาเอาเบาๆหน่อยโทรศัพท์จะเปียก <laughs> ไม่ได้เตรียมใส่ถุงมา
ไม่เป็นไรรักสงกรานต์ทีปีนี้เราจะอยู่ดีกินดีแล้วเปียกช่างเขา
อ่าเปลี่ยนไหมเลย
เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยนะครับ
<laughs> เออ มาน้อยครับพอพอส่งน้ำพระเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะไปนั่งกลับไปนั่งที่
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะรับพรพระก่อน
รับพรพระ
มาพระเพราะเห็นไหมเราโชคดีขนาดไหน
ครับ
เนี่ยผู้ว่าก็มานะ
ใช่
รองนายกเหล่ากาชาดก็มา
มา
วัฒนธรรมจังหวัดก็มา
มาด้วยครับ
เออเออประธานสภาอำเภอลับแลก็มา
ครับ
เออเออเนี่ยพระคุณเจ้าก็มากมายสามเณรก็เยอะ
อันนี้ท่าน วัฒนธรรมจังหวัดยังไม่กลับนะ
อ่ายังนะ
ยังอยู่กับพี่น้องอีกยังอยู่กับพี่น้องอยู่
เออเออ ครับผมเมื่อวานก่อพระเจดีย์ทราย
อ่ะ ครับ
ก่อเจดีย์ทรายทุกปีเรามีไม่กี่กองอะ
อ๋อ
ครับ
ครับผม
แต่ยังไม่ งหมดเลยนะ
ยังไม่พัง
เออปีนี้
ผมมองเห็นแล้ว
อ่า
ยังอยู่
อ่าปีนี้เราได้ถึงเก้ากอง
เก้ากอง
โอ้เก้าทั้งนั้นเลย
อ๋อเก้ากอง
เออ
เก้าเลขเก้าอีกแล้ว
เลขเก้าอีกแล้ว
เลขเก้าอีกแล้วปีหน้าจะให้น้อยกว่าเก้านะ
เออ เออจะสงสัย
อยากจะได้สักสิบเก้ากองเลยปีหน้า
ครับผมว่าสงสัยจะรวยกันใหญ่แล้วอ่ะ
ครับผม <laughs> ยังไงพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับจะรวยแล้ว
เออนะ ครับ จะรวยแล้ว อ่าผมเองนะเขามอบหมายเขามอบหมาย นะใครที่จะอยากจะเป็นบ้างก็ได้นะประธานสภาวัฒนธรรมตำบลเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขามอบหมายทำหน้าที่ก็พยายามจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วอย่างนี้
อยากรักษาวัฒนธรรมประเพณีเราไว้
ครับผม
เนี่ยปีต่อๆไปนะเดี๋ยวถ้าเรามีเงินมีทองนะ นะครับอ้าวนี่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 นะครับฮะ อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะถูกหวย
อ๋อ
ยังมีการละเล่นนะ
เอาท่านประธานวัฒนธรรมอำเภอนะครับ
อ่ะ อยาก อ่าเดี๋ยวให้อยากให้ประธานสภาฮะ นายกอ่าขอขอบคุณนะครับท่านผู้สมัครท่านหนึ่ง นะครับหมายเลข
หมายเลขอะไรคนไหนแล้ว
อ่าท่านเขมชาติบ้านเจ๊ก
อ๋อ
นะครับท่านท่าน
ว่าที่นะครับว่าที่นายก
ว่าที่ อ่า
เทศมนตรีตำบลทุ่งยั้ง
มาใครมานี่สมัครสามคน
อ่าครับ
เราต้อนรับหมด
ต้อนรับหมด
หมายเลขหนึ่งคือ
นายชวลิตประภัสสร
ครับหมายเลขสอง
ว่าที่หมายเลขสองนายเขมชาติมั่นเจ๊ก
หมายเลขสาม
หมายเลขสามนายชาคริตจารุชาติ
อ่าแล้วเราทีมมีทีมเอ่อสมัครสทอีกสี่ทีม
ครับมีอีกสี่ทีม
ก็ ก็ทีมของเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อีกหกคนเบอร์สอง
เบอร์สองอีกหก